ท่านลองท่านประธานลองคิดดูนะคะว่าหลักสูตรแบบนี้จะสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตัวเองเขียนไว้ได้หรือไม่ ในเอกสารห้องอนุงบประมาณนะคะยังมีการเขียนผลลัพธ์ของโครงการนี้ไว้ว่าผู้เข้าศึกษาอบรมมีความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญกฎหมายรัฐธรรมนูญการตีความกฎหมายกระบวนการทางกฎหมายที่เกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญค่ะ แต่ตารางการอบรมหลักสูตรส่วนใหญ่กลับไปเน้นที่การปฏิบัติธรรมนะคะมุ่งเน้นวิธีการศึกษาดูงานเวลาที่เหลือจะมาสร้างความรู้ได้สักกี่ชั่วโมงเชียวนะคะ ต่อไปนะคะดิฉันก็ยังอยากจะขอตัดงบประมาณนะคะทั้งหมดของโครงการนี้ขึ้นสไลด์ได้เลยค่ะเพื่อเป็นหลักประกันความเป็นกลางให้กับศาลได้ทำหน้าที่ตุลาการอย่างเป็นอิสระด้วยการตัดลดงบประมาณในโครงการหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยหรือนทปทั้งหมดของโครงการ แปดจุดแปด ล้านบาทค่ะ กับเรียนท่านประธานค่ะดิฉันทนายแจมศศินันท์ธรรมนิฐินันท์ผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครเขตสิบเอ็ดเขตสายไหมสไลด์อย่าเพิ่งขึ้นนะคะ อดีตพรรคก้าวไกลปัจจุบันพรรคประชาชนค่ะท่านประธานคะดิฉันในฐานะของกรรมาธิการเสียงข้างน้อยที่สงวนคำแปรยติค่ะจะขอร่วมอภิปรายในมาตราสามสิบเอ็ดที่เกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญค่ะ ขอสไลด์ขึ้นเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะที่หลักสูตรที่มีชื่อเพราะๆว่านิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยหรือนทปค่ะวัตถุประสงค์ของหลักสูตรนี้นะคะบอกว่าเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจตามหลักวิชาการที่ถูกต้องหลักการตีความกฎหมายนวัตกรรมในกระบวนการตรากฎหมายรวมถึงการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพค่ะโครงการนี้ใช้งบประมาณประมาณ แปดจุดแปด ล้านบาทค่ะแต่เมื่อเราพอไปดูถึงตัวโครงการนะคะเราจะเห็นว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเป็นหลักสูตร Connection หลักสูตรหนึ่งนั่นเองที่ใช้งบประมาณแผ่นดินด้วยนะคะ ซึ่งโดยตัวหลักสูตรนะคะเมื่อพิจารณาดูแล้วเนี่ยก็ไม่ได้จะสามารถทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ได้เลยค่ะอย่างที่เห็นในภาพนะคะที่ทุกคนใส่เสื้อขาวเนี่ยไม่ได้ไปปฏิบัติธรรมนะคะหรือว่าไปวันเข้าพรรษาเวียนเทียนอย่างไรก็อย่างไรทั้งนั้นนะคะแต่นี่คือหนึ่งในกิจกรรมของการอบรมนทปค่ะ ฉันก็เลยคิดว่าท่านอาจจะตีความคำว่านิติธรรมผิดไปหรือเปล่านะคะ นิติธรรมเนี่ย rule of law นะคะหมายความถึงว่าทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันไม่มีการเลือกปฏิบัติค่ะ แต่สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยน่าจะเป็นการปฏิบัติธรรมซะมากกว่าคำว่านิติธรรมนะคะนิติธรรมไม่ใช่นิติไอปฏิบัติธรรมนะคะแต่เป็น rule of law ค่ะนะคะต้องตีความใหม่นะคะนอกจากนั้นบางโครงการบางรุ่น ไปปฏิบัติธรรมกันไกลถึงที่อินเดียหรือเนปาลเลยด้วยซ้ำ สรุปนี่เป็นหลักสูตรนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยหรือเป็นหลักสูตรปฏิบัติธรรมกันแน่นะคะ ในหลักสูตรนี้นะคะเราลองเปรียบเทียบง่ายๆในเงินงบประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสไลด์ลงได้ค่ะในเงินงบประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นหลักสูตรในการอบรมไปแล้วเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สามสิบ ชั่วโมงของหลักสูตรค่ะเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะโครงการนี้ใช้งบประมาณไปแล้ว สามจุดเก้า ล้านบาทเพื่อการศึกษาดูงานคิดเป็นสัดส่วน ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ เจ็ดจุดสี่ ล้านบาทที่ได้รับทั้งปีค่ะสไลด์ถัดไปค่ะ ลองดูตารางได้นะคะว่ามีการใช้งบประมาณนะคะอย่างไรบ้างนอกจากนั้นนะคะในกำหนดการสไลด์ถัดไปนะคะในกำหนดการของรุ่นที่ สิบเอ็ด นะคะมีการใช้จ่ายประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านบาทและถ้าทุกคนเห็นสไลด์ให้ชัดจะเห็นได้ว่าแต่ละที่ที่ไปนะคะใช้เวลาเพียงแค่ สาม ชั่วโมงในการบรรยายและศึกษาดูงานอีกสไลด์หนึ่งค่ะ ส่วนเวลาที่เหลือ เอาไปทำอะไรดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะท่านลองท่านประธานลองคิดดูนะคะว่าหลักสูตรแบบนี้จะสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตัวเองเขียนไว้ได้หรือไม่ในเอกสารห้องอนุงบประมาณนะคะยังมีการเขียนผลลัพธ์ของโครงการนี้ไว้ว่าผู้เข้าศึกษาอบรมมีความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญกฎหมายรัฐธรรมนูญการตีความกฎหมายกระบวนการทางกฎหมายที่เกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญค่ะ แต่ตารางการอบรมหลักสูตรส่วนใหญ่กลับไปเน้นที่การปฏิบัติธรรมนะคะมุ่งเน้นวิธีการศึกษาดูงานเวลาที่เหลือจะมาสร้างความรู้ได้สักกี่ชั่วโมงเชียวนะคะ ท่านประธานคะนอกจากวาระนี้นะคะจะเป็นหลักเป็นเกี่ยวกับการปรับลดงบประมาณแล้วสิ่งที่เราควรจะต้องพิจารณาด้วยก็คือว่า สิ่งที่ หลักสูตรแต่ละสูตรทำเนี่ยได้เป็นไปตามพันธกิจแล้วก็หน้าที่ของหน่วยงานหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นไม่งั้นจะเป็นการของงบประมาณแบบนี้นะคะรังแต่จะสร้างความเคลือบแคลงสงสัยให้กับประชาชนว่า ท่านเนี่ยจะเอาไปทำอะไรหรือว่าจะทำจะสร้างความเคลือบแคลงสงสัยว่าท่านจะมีความเป็นกลางหรือไม่ในการตัดสินคดีความนะคะและเมื่อไปดูถึงรายชื่อสไลด์ลงได้ค่ะไปดูถึงรายชื่อของศิษย์เก่าโครงการนทปนี้นะคะต้องขอเกริ่นเลยว่านี่มันไม่ต่างจากงานสังสรรค์รวมญาติเลยนะคะหลายๆรุ่นนะคะรุ่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยนามสกุลเดียวกันหมดเลย เปลี่ยนแค่ชื่อนะคะอาจจะเป็นพ่อเรียนเสร็จแม่เรียนต่อลูกเรียนต่อนะคะกลุ่มที่สองค่ะเป็นกลุ่มที่หลายๆคนบอกว่าทำทุกเรื่องมีส่วนร่วมทุกอย่างก็คือกองทัพค่ะมีตลอด และนอกจากนั้นยังมีกลุ่มของภาคการศึกษาหน่วยงานยุติธรรมกระทรวงต่างๆด้วยและกลุ่มสุดท้ายเป็นไฮไลท์คือเป็นของกลุ่มนักการเมืองด้วยค่ะ ซึ่งเท่าที่ทราบนะคะสองในสามรายชื่อเนี่ยนะคะเป็นคนสำคัญของรัฐบาลและเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลนี้ด้วยนะคะนอกจากนั้นตัวประธานศาลเองนะคะก็ยังจบหลักสูตรนี้ด้วยและสามในเก้าท่านนะคะที่เสียงดังกว่าสิบสี่ล้านเสียงเนี่ยก็ยังเป็นตุลาการที่มาจากหลักสูตรเดียวกันด้วยค่ะ ท่านประธานคะทราบหรือไม่คะว่านอกจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะมาจากหลักสูตรนี้แล้วนะคะวิธีการวัดผลเนี่ยก็แปลกมากๆนะคะขอสไลด์ด้วยค่ะ เขาบอกว่าวิธีการวัดผลของโครงการนี้สไลด์ถัดไปนะคะ จะมีการวัดผลความสำเร็จนะคะร้อยละแปดสิบขึ้นไปค่ะเหมือนประมาณว่าเราก็ทำประเมินเองกันเลย ทำหลักสูตรเองเรียนเองแล้วก็ประเมินเองนะคะจากเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะนอกจากตัวหลักสูตรเนี้ยจะไม่ได้ตอบโจทย์วัตถุประสงค์ของโครงการแล้วไม่ได้มีอะไรที่เป็นนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยแล้วนะคะผู้เข้าร่วมก็ยังไม่ได้จอดตอบโจทย์วัตถุประสงค์ของโครงการด้วยถ้าอยากจะทำโครงการที่เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายนะคะเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการเนี่ยควรจะทำเป็นแบบเปิดและให้ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการด้วยอาจจะคิดเป็นสัดส่วนที่แตกต่างกันออกไปก็ได้ค่ะ ท่านประธานคะที่น่าห่วงยิ่งกว่านี้ก็คือหลักสูตรนี้เนี่ยจะเป็นการลดทอนความน่าเชื่อถือของศาลหรือไม่และท่านประธานคะผู้เข้าร่วมอบรมแต่ละคนเนี่ย หลักสูตรนี้เปิดโอกาสให้ทั้งผู้พิพากษาเอ่ยได้พบปะนักการเมืองกลุ่มทุนข้าราชการระดับสูง แล้วอย่างนี้การตัดสินคดีแต่ละครั้งเนี่ยประชาชนจะไม่ตั้งคำถามได้อย่างไร การทำงานของตุลาการต้องอาศัยความเป็นกลางและความน่าเชื่อถือ การเปิดหลักสูตรแบบนี้จะเกิดความเป็นกลางและความน่าเชื่อถือได้อย่างไรดิฉันเองพูดในห้องกรรมาธิการห้องใหญ่ด้วยนะคะว่าหลักสูตรระดับสูงทั้งหลายพวกนี้ไม่ควรมีในองค์กรหรือหน่วยงานใดๆที่ต้องอาศัยความน่าเชื่อถือและความเป็นกลางค่ะ ต่อไปนะคะดิฉันก็ยังอยากจะขอตัดงบประมาณนะคะทั้งหมดของโครงการนี้ขึ้นสไลด์ได้เลยค่ะเพื่อเป็นหลักประกันความเป็นกลางให้กับศาลได้ทำหน้าที่ตุลาการอย่างเป็นอิสระด้วยการตัดลดงบประมาณในโครงการหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยหรือนทปทั้งหมดของโครงการ แปดจุดแปด ล้านบาทค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ